สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาแล้ววันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 ตัว E ได้รถปี 2019 นะคะ ราคาเพียงแค่ 489,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆขาบอกกันเลยว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในโคมเดียวกัน กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะ ตัดกับตัวรถสีเทาแบบนี้เลย แล้วสีเทานะคะเป็นสีนะที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรองท็อปนะ นี่มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้สวยๆแบบนี้เลย ตัวล้อคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงานะคะ ดอกยางหนาๆแน่นๆแบบนี้นะ ภายในซุ้มล้อนะคะ สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยขูดขีดนะ หรือปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกัน ภายในก็ได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะ ผ้านะ ตัวเบาะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะพี่ๆตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็หัวน็อตนะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะ รอยแต้มสีนะคะ ของเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะคะพี่ๆขานี่หัวน็อตนะไม่มีรอยถลอกเลย นี่แผ่นเพจไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนนะคะ โครงสร้างนะรอยเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขามาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันต่อนะนี่ ห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย ตรงที่พักแขนนะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้2ช่องแบบนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมา โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานแน่นอน โครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆกระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda เลย ในส่วนของบอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เรียมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักหรือความจมน้ำมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย 9R3944 นะนี่ ในส่วนของตัว ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ ลูกค้าดูรอยเม็ดอาร์ตหัวน็อตนี่ไม่มีกระดิกไม่มีรอยไขเลยสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะคะ มีบริการตรวจรถให้นะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะ มีให้ครบๆเลย รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะ ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนของตัว หัวน็อตนะเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะ พี่ๆขาเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักมีความจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตัวเบาะนะฝั่งนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ดูตัวเบาะสภาพสวยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในออปชั่นฝั่งคนขับกันนะคะ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขาด้านในคันนี้นะ ในส่วนของตัว กระจกนะคะ มองข้างพับและปรับไฟฟ้ากระจกปรับลงออโต้นะคะ บาน R2 บานหน้าเลย ในส่วนของตัวกุญแจนะ เป็นแบบ Smart Keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขามาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ Multi Function นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยมี cruise control ให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งไปอยู่ที่ 181,391 กิโล94 กิโลนะคะ ลูกค้าเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะลูกค้า รถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะแน่นอนนะคะ หน้าจอนะคะ เดิมโรงงานเลย วิทยุเดิมโรงงาน ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ แล้วก็ มีกล้องหลังติดตัวรถให้เนาะนี่มีจอแสดงผลของกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ระบบแอร์อันนี้ก็จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีทรุดเลยราคาประมาณนี้เนาะกับเลขไมล์180,000นะคะ พี่ๆเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนยังไง เขาก็ต้องเข้าศูนย์ตรงทุกระยะอยู่แล้วนะคะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะ สะอาดแบบนี้เลยคราบน้ำมันเครื่องไม่มีไหลนะคะ หัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนรอยแต้มสีนะคะ เดิมโรงงานนะคะ แล้วก็คานด้านหน้านะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ ลูกค้า หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะสติกเกอร์มอกนะคะ ไม่มีลอกเลย รอยเม็ดอาร์ตรอยโครงสร้างรับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเป็น Honda Civic FC 1.8 ตัว E นะคะเป็นตัวรองท็อปได้รถปี 2019 นะคะกับราคา 489,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะหากใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ